ทุกคนไม่ต้องห่วงหรอกว่าหนูจะมีแฟนไหมอะ เอาจริงนะ คนที่ดุไม่ใช่พ่อหนูค่ะ คนขับรถหนูค่ะ เขาไม่ปล่อยให้หนูไปไหนเลย นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตอนนั้น อันนี้ยังไม่ได้เข้าวงนะ ตอนนั้นน่าจะประมาณ สิบเอ็ด สิบสองประมาณนั้นน่ะ พี่เฟรมไปเฟรมแบบไปสยาม พี่เขาพี่เขาชื่อพี่สุรินทร์ใช่ไหม แล้วพี่สุรินทร์เขาก็แบบ เห็นว่าเฟรมเดินไปสยามอย่างเงี้ย ถ้าเฟรมมากับเพื่อนมันจะมีเพื่อนเพื่อนคู่หูอยู่สองสามคนใช่ไหม คือถ้าไม่เห็นเฟรมไปกับเพื่อนคนเนี้ย เขาจะไม่ปล่อยเฟรมลงจากรถเลย เออ แล้วแบบบางทีอ่ะเฟรมเดินมาเป็นกลุ่ม แบบเป็นกลุ่มประมาณห้าคนนี้ใช่ไหม ก็แบบเป็นผู้หญิงแหละสามแล้วก็ผู้ชายหนึ่งไม่ก็สองคนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แต่เขาก็แบบใครมาหรอ เพื่อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ พี่สุรินทร์ <laughs> เพื่อน เพื่อนหมดเลย อืม ใช่เขา เขาแบบเขาหวงหนูมากกว่าพ่อหวงหนูอีกอะ <laughs> พ่อหนูยังแบบเออจะไปไหนไปกับเพื่อนเหรอเออเออแบบดีๆนะไปดีๆนะไอ้นี่พี่สุรินทร์ไม่ปล่อยให้ลงจากรถนะคะ ถ้าไม่เห็นคนมาไม่เขาไม่ปล่อยนะคะ พี่สุรินทร์ทำดีมาก <laughs> พ่อสั่งมาเขาเขา แม่สั่ง <laughs> เออตลกอ่ะ อืม เนี่ยเนี่ยก็เคยบอกเพื่อนไป นี่นะจะผ่านใครผ่านพี่สุรินทร์ก่อนเลยคนแรก ให้พี่สุรินทร์เป็นการ์ดบินเทลไม่เอาให้เขาขับรถได้หนูเธอ โอ้ นี่คนนี้สายซิ่งนะพี่สุรินทร์นะ